สวัสดีครับอยู่กับเปาคุงนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม War Thunder นะครับ ซึ่งผมเพิ่งไปเล่นเพิ่งเล่นเมื่อวาน เออ <laughs> มาก็เล่นสนุกมากนะฮะ ก็จะมาก็ เออ ก็สนุกก็เลยแคสเลยนะฮะผมซื้อเครื่องบินใหม่เต็มเลย ซื้อแค่อันซื้อแค่ลำเดียวนั่นแหละครับ ตรงนี้มีทะเลด้วย ตอนนี้ โอเคครับ มีเรือด้วยเหรอ มีเรือด้วยเหรอ เฮ้ย โหดว่ะ แต่แต่ถ้าเราไปบุกเด็กไม่ไหวนะฮะ ต้องรอให้เพื่อนไปด้วย นั่นมีป้อมตรงนี้ แต่ป้อมปะไม่รู้ ขอยิงก่อน ยิง อ๋อ นั่นไง โอเค เรียบร้อย เพื่อนยิงนะฮะ <laughs> นู่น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  เป้าหมายชัด ชัดเลย ไม่โดน ไม่โดนอีก โค้งไปไหนวะ อ๋อ ต้องยิง โดนปะน่ะ <laughs> ไม่โดนเลยเหรอ ยิงตั้งนาน ไปตามตูดมาแบบนี้นะฮะ โอ้ย จะเลี้ยวไปไหน โดนฮะเมื่อกี้ อ้าว โอเค เรา เราจะลองไปยิงรถถังมั้ง อ่ามีแต่ป้อมว่ะ มันมีเรือไหนลองไปยิงเรือดิ ไม่เคยยิงเรือวะ อันปะ อ๋อนี่ไงเรือ อู้ว้าวเรือปลอม แต่น้ำสวยมากสวย สวยจริง ยิงไม่เหลือละ ทรีมเวิร์ก อืม อืม เว้ยเว้ย โอ้นู่นนู่นนู่น โอ้โห
Victory is ours. Let's go home.
อะไร ชนะ อืม ดีเหมือนกันนะ โอเค ก็ ยังไม่เสียเครื่องบินไปสักลำนะ อ่า ดีเหมือนกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ